สมแบบนี้น่ารักมากเลยละค่ะ
ใส่รอบเลยนะคะ
เรายกกระถางไปแต่งมุมไหนก็สวยเก๋เลยค่ะ
ตอนนี้เราชอบในการแต่งกระถางนะคะ เพราะว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เรามาอัปเดตกันเลยนะคะ ว่าว่านงาช้างที่เราปลูกไว้ในกระถางใบนี้นะคะ ที่เราทำคลิปไปหลายเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้เขาแตกงาใหม่ๆ มาให้เราเลยชื่นชมเลยนะคะ ตอนนี้ที่เราแต่งไว้นะคะ เป็นรูปปีกผีเสื้อนะคะ เป็นรูปผีเสื้อแบบนี้นะคะ เป็นรูปผีเสื้อสองชั้นแบบนี้ แต่ว่าหน่อนี้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เราก็เลยได้ไอเดียเลยค่ะ เราก็จะแต่งกระถางให้เขาสวยๆ ให้อยู่ในกระถาง เป็นพุ่มสวยๆนะคะ เพื่อไว้แต่งมุมต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะเพื่อนๆคะ เราจะใช้กระถางปากกว้างนะคะ เพื่อที่เราจะเอาสับปะรดสีสายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์นี้มาปลูกแซมกับเขาค่ะ ซึ่งเราไปเก็บอีกหนึ่งกระถางมานะคะ เดี๋ยวเราก็มาตัดแต่งสับปะรดสี แล้วก็เอาไปปลูกรวมกับว่านงาช้างกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เราก็จะใช้ว่านงาช้างนะคะ กระถางนี้นะคะ ตั้งไว้ตรงกลางเลยค่ะ กระถางนี้ตั้งไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตั้งไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามะพร้าวสับรองรอบๆนะคะ แล้วก็เอาสับปะรดสีแต่งเป็นพุ่มนะคะ จะสวยงามน่ารักมากเลยละค่ะ เราก็เอามะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับใส่รอบเลยนะคะ ตอนนี้เราชอบในการแต่งกระถางนะคะ เพราะว่าเขาจะเราจะได้ประหยัดพื้นที่ในการโชว์กระถางต่างๆนะคะ ซึ่งในกระถางในสวนบ้านเรามีหลายหลายมุมมากนะคะ เราก็เลยจะจับเขาอยู่ด้วยกันให้เป็นมุมสวยๆ แล้วก็ได้หลากหลายสายพันธุ์อยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แค่ครึ่งแค่ครึ่งกระถางนะคะ แค่ครึ่งกระถางที่เหลือเราก็เอาหน่อสับปะรดสีมาเลยค่ะ นี่ค่ะ หน่อแรกนะคะ เราก็เอามาใส่เลยค่ะ สับปะรดสีเขาต้องการวัสดุก็คือมะพร้าวสับนะคะ เราก็แซมด้วยมะพร้าวสับเพิ่มแบบนี้นะคะ แต่งเพิ่มแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ว่านงาช้างของเราดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ เราก็แต่งด้วยสับปะรดสีแบบนี้ค่ะ แต่งเป็นสามมุมนะคะ เพื่อให้เขามีเพื่อนนะคะ เพื่อให้ว่านงาช้างของเรามีเพื่อน นี่ค่ะ เราก็ได้แบบนี้นะคะ แต่งสามมุม เดี๋ยวสับปะรดสีเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่ากระถางนี้นะคะ เราเพาะไว้อยู่ในฝาครอบพัดลม ตอนนี้เขาก็แตกมาใหม่นะคะ สวยๆเลยแล้วค่ะ เราก็ใส่สามมุมแบบนี้นะคะค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำให้เขาเล็กน้อยนะคะ รดน้ำเขาเลยค่ะ เพื่อทำความสะอาดกระถางด้วยไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ว่านงาช้างกับสับปะรดสีอีกหนึ่งมุมสวยๆน่ารักมากเลยค่ะปลูกผสมแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆลองปลูกได้เลยนะคะเพราะว่าต้นไม้ที่อยู่ในสวนเรานะคะเราสามารถปลูกผสมกันได้นะคะแล้วก็เราก็จะได้มุมสวยๆถ้าเราเบื่อเราก็ยังสามารถเอากระถางว่านงาช้างของเราเนี่ยค่ะไปแต่งมุมอื่นได้อีกต่างหากนะคะค่ะเราทำผสมแบบนี้ก็สวยน่ารักเลยนะคะเพราะว่าใบใบของสับปะรดสีจะมีความผิวไหวส่วนว่านงาช้างจะมีความสวยและมีความหนักแน่นอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นการที่ปลูกรวมกันแบบนี้ก็เพิ่มความสวยให้กระถางเลยแหละค่ะแล้วก็ด้วยความ ความสง่างามของว่านงาช้างนะคะที่อยู่ตรงกลางก็จะสวยเป็นมงคลแล้วก็สับปะรดสีผิวไหวแบบนี้นะคะก็จะเพิ่มกระถางให้เราดูสวยน่ารักมากเลยค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ